สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับน้ำพริกปลาร้ากะเหรี่ยงอีกแล้วนะคะ แล้วก็กินกับปลาทูทอดค่ะ 4 ตัวเลย วันนี้ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะ ตัวกลางๆแบบนี้อร่อยนะ แล้วก็มีถั่วแฮด้วยค่ะ ใครเคยกินถั่วแฮบ้าง ส่วนใหญ่เขาจะกินกับพวกปลาร้าบองอะไรเงี้ย มิ้นไม่ค่อยถนัดไง มิ้นก็เลยไม่ค่อยได้กินนะคะ พวกปลาร้าสับอะไรเงี้ย แล้วก็มีหน่อไม้ต้ม แล้วก็มีอันนี้ค่ะ แกงเลียงค่ะ แกงเลียงผักรวม หรือว่าซุปนั่นแหละ ซุปที่มิ้นทำซุปกระเจี๊ยบสูตรเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ใส่เป็นมะเขือเปราะ ยอดฟัก แล้วก็ลูกกระเจี๊ยบค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้วันนี้ก็เหมือนเดิมเลย นี่ ต้มมาแบบเหลืองๆเลยค่ะ มิ้นชอบกินเหลืองๆ ใส่ขมิ้นเยอะๆ นี่ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่เห็นไหม ปลาร้าก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเกิดเอาไปต้มก็คือแบบง่ายมาก ก็คือมีวิธีทำให้พร้อมนะคะ เนี่ย มีขมิ้นถุงนึง ใครอยากกินก็ทักแชทเลยนะคะ เดี๋ยวมีแอดมินรับออเดอร์ค่ะ ใส่พริกสดลงไปด้วย พริกสดพอดีมันเหี่ยวแห้งอยู่ในตู้เย็น มิ้นก็เลยโยนๆลงไป เค็มน้อยนะคะ ปลาร้าไม่เค็มเลยก็เน่าอะ <laughs> มันก็จะเค็มน้อย แล้วก็ใส่พริกป่น พริกป่นที่มิ้นไม่ใส่ในนั้น เพราะว่ามิ้นเก็บไว้กินหลายวันไง ถ้าใส่พริกป่นไปแล้วมันยังไงไม่รู้อะ พริกป่นแบบแดงมาก ขยำเสร็จเรียบร้อย เผ็ดมาก ใส่พริกป่นเยอะ ถั่วแฮค่ะ แก่ มิ้นกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะถั่วแฮ แล้วเพิ่งมารู้ว่าคนเหนือเขานิยมกินกัน แก่เกิน นึกว่าได้ลูกอ่อนมา ปกติอะมิ้นเป็นคนที่กินปลาทู ถ้าเกิดแบบ ปกติเลยนะ กินปลาทูตัวหนึ่งอะกำลังพอดีเลยค่ะ ไม่เคยกินตัวที่สองตัวที่สามอะแต่ว่า เวลาทำคลิปแบบมิ้นพยายามกินกลับให้ทุกคนดูเยอะๆ แต่จริงๆมิ้นเป็นคนที่กินผักเยอะกว่ากับข้าวค่ะ ส่วนใหญ่คนใต้ซื้อปลาร้ามิ้นไปกินใช่ไหม เขาจะบอกว่าไม่เค็ม เขาก็จะใส่กะปิเพิ่ม สำหรับมิ้นอะเค็มกำลังดีค่ะ จะกินกับถั่วแฮนะถั่วแฮแก่แงกเลยอะต้องเอาไปต้ม แล้วก็กินเม็ดมัน แก่มาก หลังบ้านเขาทำอะไรกันวะ เวลามิ้นกินข้าวแล้วไม่มีซุปนะมันติดคอค่ะทุกคน เผ็ดมาก เวลาใช้น้ำมันเก่าทอดนะปลาทูนี่ไม่สวยเลย ใครชอบกินหัวปลาทูบ้าง มันๆค่ะ ใครส่งอะไรมา อือหืออือหืออือหือแต่ละวันนี้แชทมิ้นดังทั้งวันอะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยบางคน สั่งปลาร้ากับมิ้น ส่งสลิปมาแล้วมิ้นยังไม่อ่านไง โทรมาเลย แล้วทีนี้มิ้นก็ทำคลิปอยู่ มิ้นก็เลยวางใส่เพราะเราทำคลิปอยู่ไงกี่โมงแล้วบ่ายโมงเฮ้ยปลาทูตัวแบบกลางๆอร่อยจริงๆนะอร่อยกว่าตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆมันดูน่ากินไงเวลาทอดอะแต่ตัวเล็กอร่อยกว่าใครที่เบื่อน้ำพริกฝากติดตามช่องกินตามใจมิ้นด้วยนะคะช่องนั้นก็คือจะไม่ได้กินแค่น้ำพริกไม่มีกินน้ำพริกนะคะกินทุกอย่างที่แบบอยากกินที่ขวางหน้า มิ้นทำแยกช่องไว้ ถ้าใครชอบดูแบบทั้งสองอย่าง ฝากติดตามทั้งสองช่องนะคะ เพราะว่าคลิปจะไม่ซ้ำกันแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นคนละสายกันเลย อันนี้จะเป็นสายแบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆ แต่ว่าช่องกินตามใจมิ้นท์อะยังไม่ได้ทำเป็น YouTube นะคะ ว่าจะทำอยู่แต่ว่า ยังไม่มีเวลาเลยค่ะ กินลูกกระเจี๊ยบแบบสดนะ ขับถ่ายดีกว่าแบบต้มอีก ขับถ่ายดีมาก ดีท็อกชั้นดีเลย โอเค วันนี้มินก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ใครอยากกินปลาร้ากะเหรี่ยงนะคะ แบบที่ไม่สำเร็จรูปนะคะ ก็สามารถสั่งได้ที่แชทช่อง มิ้นท์พากินใน Facebook ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินรับออเดอร์ค่ะ อาจจะมีตอบช้าบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบบางทีอะตอบช้าเพราะคนเดียวไง มินให้น้องมินแอดมินก็คือน้องมินเอง <laughs> โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ